วินนี่ อะไรอ่ะ วินนี่ให้ลูกฉลามบุกมาแล้วเออเขาจะปั้นฉลามแล้วเนี่ย ตัวเองไม่กล้าไง ฉันได้ยินคุณไอใช่ไอ <coughs> sorry sorry I sorry ไอกระดกกระเดกอะ ไอแบบ บุ้มขับรถบุ้ม <coughs> พูดยังไงวะพูดยังไงวะ ไอแบบบึ้มเลยนะ ใส่ใจรายละเอียดด้วยโฟร์โมสดูใส่ใจรายละเอียดนะ ดื่มน้ำมากๆน้ำมันมะกอกเหรอโอ้โอเคโอเค good good โอเค thank you thank you เดี๋ยวไอจะลองทำดู ดื่มน้ำมันมะกอก ยูก็ใส่ใจไอดีเนาะ โอเคโอเค โฟไปไหนวะโฟ โฟ โฟฟังเขาคุยกันเหรอ เมื่อคืนนี้ว่าจะคุยกับคุณเหนือไม่ได้คุยเลยคุณเหนือรีบนอนไปก่อน กลัวจะเสียผีอย่างเดียวเลยคุณเหนือนี่โอ้ย กล้าคุยกับยายเลยไม่กล้าคุยกับยาย2 ต่อ 2เลยโอ้ย เฮ้ยนั่งรอดหรือเปล่านั่งรอด ดื่มน้ำมันมะกอกด้วยเหรอโอ้ มันจะกินยากนะน้ำมันมะกอก เดี๋ยวหนู นอนเฝ้ายายไลฟ์นะคะโอเคค่ะโอเคนะคะ คุณดูตัวเล็กมากสำหรับฉันเหรอตัวเล็กเหรอเนี่ย <laughs> โปรโมทบอกอะไรของมันยาย